พี่รอน้องอยู่ในกระท่อมแล้วหรือใคร มีใครชอบกระท่อมไหม กระท่อมในวันฝนตก และอยู่บนเกาะร้างที่มีแค่เราสองคน มันจะเป็นอะไรไปได้ ดูซิว่าหนังโรแมนติกหรือจะเป็นหนังฆาตกรรม เคะราชนิกูลเมะหมาไทยบ้านคืออะไรคะ อันนี้คือเป็นประเภทใหม่เหรอ เคะราชนิกูลพอเข้าใจแต่เมะหมาไทยบ้านเนี่ยนะ แต่เน็ตนี้ก็ดีอยู่นะ วันนี้ตื่นเต้นทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว แต่นี่เน็ตดีมากเลยนะทุกคน และวันนี้ก็มีโปรเน็ตมาค่ะรอเล่นค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนใกล้ถึงเวลาแล้วล่ะ ตอนนี้ข่าวของเรากำลังจะส่งเข้าละครแล้วไปทุกคนเตรียมตัวไปดูกัน ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ ว้าว Enjoy ครับทุกคน ขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งที
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คุณ ไม่ พู สิเจ้า
หายใจไม่ทั่วท้องเลยตรงนี้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ผมไม่มีแรงแล้วครับ
ตอนนี้ใน X ตอนนี้ใน X บอกว่ายุงชุมมากน้ำเน่าสุดๆช่องวานเนอะ อย่าแซวพีค ไม่แซวไม่แซว
อ่ะ คุณ
ครับ
พูดแบบที่บอกผมเมื่อกี้
ผมบอกว่า
ว่า
ผมหายใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่
เออ
อากาศมันไม่ค่อยดีในนี้
เพราะอะไรเพราะอะไร
ผมเขินครับ
ผมคือเจ้าแสนแก้ว
พีคเนี่ยแหละ
เออ
ครับผม ชอบไหมครับทุกคน ชอบไหมครับ
ชอบ
มีคนบอกรักช่องวันด้วย นี่คุณนักเขียนก็อยู่กับเรานะด้านหลัง นี่อยู่นี่เลยก็ขอเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งหน่อย และทีม ทุกฉากในกลั่นกรองมาอย่างดีติดเกาะต่อได้ไหมถามแค่นี้ เอาอีกกี่วันดี อาทิตย์เดียวเองเหรอ ปีหนึ่ง
ก็ plan ว่าจะอยู่ต่อ
ทุกคน พีถอนหายใจแรงมากพีถอนหายใจแรงมาก
ครับ
แต่นี่เพิ่งครึ่งเรื่องเองนะ
แปลว่า
ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
ทุกคนปวดคอกันไหมครับ ปวดแขนแล้ว
เจ็บคอ
เพิ่งเข้าใจอาการเหมือนกันเนาะ
เออ
อาการที่คนดูแล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงไหมเนี่ย
ผมเพิ่งเคยเป็นเมื่อกี้นี่แหละ
แต่ถ้าอยากไปดูเต็มๆแบบนี้ฟินๆแบบนี้ที่บ้าน
ก็สามารถดูย้อนหลังได้
ดูผ่านทางไหน
ย้อนหลังได้ครับ
ทางอะไรพูดเลยพูดเลย
ทาง True Vision Now นะครับผม
อันนะ
ใช่แล้วฮะ
ดูได้เลยจะเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้เลยนะฮะ อุ๊ย ถ้าละครมาแล้วเราขึ้นอันนั้นได้เลยนะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ระหว่างนี้เราก็ปั่นเทรนกันต่อนะครับ
อันดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เมื่อกี้ไม่
แต่
ว้าวอันดับ3แล้วแล้วตอนนี้ 10,000 แล้ว
โอ้เก่งมากทุกคน
ยังมีอีกยังมีอีก
จะเป็นลมแล้วอ่ะ
นั่นน่ะดิ
น่ารักเนาะทุกคนชอบกันไหมครับ มันละมุนตุ้นหัวใจสุดๆไปเลยอ่ะ มันอะไรนะ อ๋อไม่กล้าพูดมันจึ้งมันโซะ อ่ะเดี๋ยวให้เวลาสองคนได้ take time
หนูมีเน็ตครับ ทำไมอ่ะ เฮ้ยของผมก็เริ่มช้าแล้วพี่
ดูหนังรักแล้วนั่งร้องไห้เฉยโคตรเข้าใจความรู้สึกแสนแก้วเลยกว่าจะตัดสินใจก้าวข้ามมันไปได้อ๋อ
ใช่ไหมล่ะตอนแรกผมถอยแล้วนะ
แต่เขาทำไม
มันดันมีมือผีอะสิ
สนับสนุนโดยคอลเกตโททอลช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด ดื่มดีมอลแล้วไปลอง ดีมอลมีประโยชน์พร้อมให้ลอง
ด้วย เอาอีกเอาอีก แสนแก้วพี่ๆเขาก็ตะโกนบอกว่าหนีไปหนีไปพ่อมาแล้วไม่ฟังเลยอ่ะ เรามาฟัง พูดคุยกับพี่ๆอินฟูดีกว่าเนาะเผื่ออะไรจะทราบความรู้สึกบ้างว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะชื่ออะไรจากช่องอะไรครับ นี่เลยนี่เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ จาก TikTok ช่องม่วนคักหนักค่ะ
เป็นไงบ้างเด็กสอง
พูดจริงไหมภูมิแพ้ขึ้นเลย
แล้วพ่นยากำลังพ่นยาอยู่จริงๆด้วย
เล่นสนุกแล้วก็เอาใจช่วยสุดๆ แล้วก็เล่นดีมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ตรงแถวนี้บ้างเขาบอกว่า หนีไป หนีไปนี่ช่องอะไรตรงนี้ช่องอะไร
สวัสดีค่ะแพมจากช่องเจนซีวงเขียวค่ะ
รู้สึกไงบ้างเราก็บอกเขาแล้วว่าหนีไปพ่อมาแล้ว
ก็คืออยากให้หนีไปว่า เดี๋ยวพ่อรู้ว่าเป็นกระเทยไงคือรีบหนีก่อนได้ป้าคือยังมาจับมือจับอะไรกันอ่ะพ่อมาแล้วพ่อเรือพ่ออย่างเงี้ยจอดหน้าบ้านได้แล้วอ่ะคืออีกนิดนึงถึงฝั่งแล้วอ่ะ เออหนีไป
เรียกว่าอินสุดๆไปเลย ศศินแสนแก้วเอาน้ำไหมกระบวยสุดท้าย อ่ะ
ครับ อ่ะเพิร์ลพูดเร็วเพิร์ล
ถ่าย ลงด้วยนะเน็ตดีแล้วนี่ว่า ยัง
สวัสดีครับ คิดว่าผมจะสู้พ่อเขาได้ไหม ก็ต้องลองอ่ะเนาะ
คุณยังไม่รู้จักพ่อผมดี
ใช่
พ่อคุณต่างหากที่ยังไม่รู้จักผม
เดี๋ยวคุณเจอคุณนกฉัตรชัยอ่ะ หมายถึงเดี๋ยวคุณเจอเขา
สนุกมากเลยอ่ะ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
กลับกรุงเทพไปคงจะหวานกว่านี้ อ้าวภาวนา manifest manifest manifest
หวังว่า อย่างน้อย EP 7 ก็ ไม่ว่าช่องวันแล้วเนาะ ใช่ไหม
ถามพี่ๆทีมละครเขาบอกว่าตัดจบเป็น7:30ได้ไหมครับ EP 7:30แล้วจบบริบูรณ์เลย พอมีความสุขแล้ว เดี๋ยวไป จ้ะเชิญจ้ะเจ้า เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา หมายถึงเดี๋ยวละครมาแล้ว อ้าวศศินเมาสิ
เมาอะไรดีครับ
เฮ้ยขอร่วมเฟรมได้ไหม
คือตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้วผมจะ บอกว่า เขาอะหลบปากผมหลายทีแล้ว
เราก็เลย
คว้าไว้เลย
นี่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีโอกาสที่จะ ได้อยู่กัน2 ต่อ 2แบบนี้แล้วไง
รู้ได้ไง
ก็ตอนนี้มีอยู่ก็คว้าโอกาสไว้ก่อน
ทำให้เต็มที่
ใช่
เดี๋ยวละครจะมาแล้วล่ะทุกคน เจ้า อยู่กี่วันในนั้นอะ
ที่
ที่กระท่อม
กระท่อม 3 วัน
ทำอะไรกันบ้าง
ก็
แต่น้ำหมดตั้งแต่วันไหนอะ
วันแรกเลย
เอาอีก2 วัน ปีนต้นมะพร้าวเอา ตอนนี้คุณไม่เป็นหมาไทยบ้านแล้วนะ
เป็นอะไร
ลิงแดนใต้
เป็นอะไรดีกว่ากัน
แต่ละอย่าง แล้วแต่ มาแล้วไปดูกัน
สนับสนุนโดยดีน่านมถั่วเหลือง กินเจทั้งทีมันต้องดีน่า โคโดโม Head to Toe Care Bear อ่อนโยนไม่ระคายเคืองตา
มันเป็นยังไงกันล่ะเนี่ย
เฮ้ย
เข้าบ้านเลยเหรอเข้าบ้านเลยเหรอ
เฮ้ย ก็คิดถึงอ่ะ
เอาเรื่องอยู่ หมายถึงเพิร์ลนะเอาเรื่องอยู่ เชิญเลยค่ะ
EP 8น่าจะหนัก
เฮ้ย เหลืออีกหนึ่งเบรกอาจจะดีก็ได้ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกอย่างไรแชร์ลงแฮชแท็กเรา อีกนิดละ นี่ว่าอีกนิดเราจะขึ้นโนนหนึ่งของเราแล้วล่ะ
ผมเข้าไปช่วยปั่นแล้วนะเพลเข้าไปปั่นยัง วันนี้ไม่ได้เข้าไปนะนั่งอ่านแท็กเลยอ่ะ
นะ ไอ้ลิงหลอกเจ้าเห็นไหมลิงหลอกเจ้าไปอยู่เกาะกันสองคน
ลิงลมเจ้า
เฮ้ย
ลิงปีนต้นไม้เก่งมากเลยนะ
คุณก็ปีนได้ไม่ใช่เหรอคุณบอกอ่ะ
ใช่แต่ผมไม่ปีนเองไงครับ
คุณจะจับปลาหาเลี้ยงผม อ่า
เออ มีคนบอกว่าถามคำเดียวจบดีไหม
ไม่รู้นะ
<laughs> มีคนตายไหมอ่ะแฟนคลับถามมีคนตายไหม ใครตายไม่รู้แฟนคลับจะตายแล้วตอนนี้ลุ้นจะแย่
ลุ้นเหมือนกัน
ใกล้แล้วเดี๋ยวเบรกสุดท้ายน่าจะมาไวอยู่
คะแนนบวกบ้างหรือยังอะครับ
นี่ทุกคนบอกไปเลย
ไปลบที่พ่อเนาะ
แต่บวกจากที่ลบไปก่อนหน้านี้ตอนนี้อยู่ประมาณ10คะแนนนะ เพราะเราลบไปเยอะมาก
เพิ่งได้10คะแนน
ใช่เพิ่งได้10คะแนน
ไม่เป็นไรยังมี
ให้ล้านแล้วโอเค
ล้านแล้ว โอ้โห
EP 8เดี๋ยวรู้เลย
ผม ได้เยอะกว่าคุณแล้วนะผมมีล้านคะแนนแล้วนะ
นี
จริงเหร่อ10 ล้านขอบคุณมากครับ
แต่แก้วไม่ต้องทำอะไรเลยได้10ล้าน เราทำแทบตายเก็บมะพร้าวปิ้งหอยปิ้งปู
จริง โอ้โห
เชฟทำน้อยได้มาก อ๋อ
สนุกไหมทุกคน
พรุ่งนี้ดูด้วยกันอีกได้ไหม
ได้ ที่นี่นะ เขาให้เข้าไหมอ่ะ
นะ ไม่น่า
ทุกคน donate
นะ แต่ว่าพ่อเขารักคุณมากนะเจ้า ตอนนี้คนด่าพ่อคุณเยอะมาก
จริงเหรอพ่อกูหน่อยละ
เออเธอต้องปกป้องพ่อเธอหน่อยแล้ว
ทุกคนครับใจเย็นก่อนทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง
เออ
แต่เขาก็ตบผมแรงเหมือนกัน
เออ ตั้งแต่ ตกทุก EP เราก็ร้องไห้ทุก
ใช่
EP
เจ็บ
ลองไปค่อยๆสโลว์ดูดิหน้าสั่นเลยล่ะ
หน้าแดงเลยแหละ
อ๋อ ปลาไหม้ไปแล้ว
รักกันได้กินปูเลยตอนแรกกินปลา รีบไปจับปูเลยล่ะ
จุดนี้แสนแก้วสะสินทำอะไรต้องระวังนะช่วยด้วยช่องวัน เขาบอก ช่องวันยังกลัวโดนเผาอยู่ทุกวันนี้ น่ากลัวมาก ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ
อันนี้เบรกสุดท้ายใช่ไหม
เบรกสุดท้ายแล้วครับ
ทุกคนชอบรูปหน้าปกของเราไหม
แชร์ได้ ถ้าที่ต่างประเทศนี่ในกาก้าอุลาล่าเป็นรูปนี้หมดเลยนะลองไปดูหรือส่งให้เพื่อนต่างประเทศ เราต้องมีนั้นวะ มีชั้นมาต่อ
ใช่
แล้วนี่ไงบันไดพอดีเลย
ฮะ
เบรกสุดท้ายมาดูกับแฟนคลับด้วยกันสนุกมากๆแล้ว
Enjoy ครับทุกคน enjoy ครับ
สนับสนุนโดยช่วยลดผมขาดหลุดร่วงแชมพูไบโอเวท น้ำปลาร้าแม่เหรียญและน้ำกระเทียมดองแม่เหรียญอร่อยติดเหรียญแซ่บนัวทุกจานแม่เหรียญสิคะ ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอปวันดี ดูสดทางช่องวัน 31 และแอปวันดี
เดี๋ยวเรามารอดูตอนต่อไปกันดีกว่า ช่องวันเอาอีกแล้วนะ
หลังจากนี้ชีวิตของพวกคุณสองคนมันจะไม่ง่ายนะคะ เพราะพวกคุณจะผ่านมันไปได้ ด้วยความรักและความเข้าใจของพวกคุณสองคนเอง
ทำไมต้องมาอยู่กอดกับพี่ชายคู่หมั้นแบบนั้นจ๊ะ
พวกพี่ไปทำอะไรกันที่อำเภอ พี่สองคนคิดจะทำอะไรกัน
ฉันจะไม่ยอมให้แกเดินลงนรกเด็ดขาด
ต่อให้มันเป็นลามก แต่ถ้ามีสัตว์สิน้อยอยู่ลูกก็จะไป
แล้วเขามีวิธี
เกิดอะไรขึ้นคะ
เฮ้ย ศักดิ์สิทธิ์เป็นไรอะ
หากเธออยู่จากฉัน ก็ไม่คิด
พรุ่งนี้ไงทุกคน
พรุ่งนี้ไม่เกินรอครับ
มาเดี๋ยวเราไปบนเวทีกัน ขอเสียงปรบมือให้กับ EP 7ของเราด้วย มา ไปพรุ่งนี้ไปลงนรกกันพวกเรา มา เชิญเลยครับพี่เพิร์ลพี่พีค อ้าวพี่เพิร์ลพี่พีคจ๋าเชิญบนเวทีจ้า อ๋อซับหน้าซับใหม่ อ่ะพูดคุย เชิญเลยศักดิ์สิทธิ์แสนแก้ว
บอกร้านนะ
อ่ะเดี๋ยวเบาเพลงลงนิดนึงนะฮะ เป็นไงจบแล้ว EP 7
ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ล็อกประตู
เมื่อกี้พี่ๆเขาก็บอกว่าล็อกประตูด้วยอย่างงี้
ปกติไม่มีใครเปิดเข้ามาไงบ้านผมอะ
อ๋อ
ปกติไม่มีอะไรแบบนี้ไงในบ้านคุณ มีแสนแก้วไง
อ๋อ เป็นไงทุกคนชอบไหมมาดู EP 7ด้วยกันในวันนี้ อยากมีอะไรอย่างนี้อีกหรือเปล่า จองสถานที่ไม่ทันนะดิ โอเค โอเค พี่พีคดูจบแล้วเป็นไงบ้างวันนี้เราพิเศษมากๆ เพราะเราได้มาดูกับแฟนๆทุกคนในที่นี้ด้วย
ก็บรรยากาศดีมากครับ ดีใจมากที่ทุกคนส่งเสียงเชียร์นะครับ <laughs> แต่ว่า EP นี้ผมว่ามันจัดเต็มเกินไปไหม
ไม่นะ เพราะหลังจาก
รับไม่ไหวนะ
ผมรับไม่ไหวเหมือนกัน
รู้สึกหลากหลายอารมณ์มากเลยอะ เปิดมาตอนแรกคือเรารู้สึกว่า เฮ้ย ต้องมีความหวาน
ใช่ ผมหัวเราะดังเลยตอนเห็นทุกคนแบบ
สะใจสะใจ
สะใจ <laughs> ครับแต่สุดท้ายก็ เรียบร้อยแล้วครับแสงแก้ว
หมายถึงคุณพ่อลากกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว
บ้านเรียบร้อยครับ ก็แพ้ทางศศินเรียบร้อย
บอกแล้วให้ยอมตั้งแต่แรก
เราก็อั้นกันมาตั้งแต่ EP แรกแล้วคุณ
แต่คุณรัชวดีบอกแล้วนะ EP ต่อไปอ่ะหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะไม่ง่ายแล้วนะ
ไม่ง่ายครับ
มันไม่ง่ายตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ
ขอหนึ่งคำให้กับ EP 8 ที่เราจะได้ดูกันวันพรุ่งนี้ นี่คิดสดๆเลย ฮะเขาอยากมาดูด้วยกัน
ใช่คนหนึ่งคำจากพวกเราเหรอครับ
ใช่ใช่หนึ่งคำหนึ่งคำบายบายเลย
EP 8
ซีด
โอ้ อ่ะเจ้า
ผมว่า EP 8 เนี่ย โห มันแบบ
ว่าโห
ไม่ใช่ EP 8 เป็นห่วงแล้วกัน
โอ้ย
เป็นห่วง
เอาพี่ขอด้วยหนึ่งคำ ทิชชู่ หวานจนน้ำลายหกเลยล่ะ อ๋อโอเค มาจบแล้วสำหรับงานสลักรักในแสงจันทร์ Fan Screening EP 7 with Pearl Peak อ่ะทั้งสองคนมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆขอบคุณแฟนๆทุกคนในวันนี้หน่อยครับ
ก็ สำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่า คือบางทีที่นั่งเงียบๆไปข้างบนรู้สึกว่าแบบ คือพอมัน on ออกมาแบบเนี้ยถึง EP 7 แล้วเรารู้สึกว่า สิ่งที่เราได้ perform หรือว่าแสดงลงไปเราตั้งใจทำกันมากๆแล้วเรารู้สึกว่าพอมันออกมาเป็นแบบนี้เราเห็นเองแล้วเรายังรู้สึก คือบอกไม่ถูกมันตื้นตันอยู่เหมือนกัน เราก็อินไปกับละครมากๆเหมือนกันเพราะว่า เราได้ผ่านตรงนั้นมาจริงๆแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงทุกคนมันทำให้คิดถึงบรรยากาศแล้วก็ รู้สึก ดีใจที่ทุกคนมากรี๊ด มาช่วยกัน support พวกเราแบบนี้ครับมันรู้สึก อิ่มเอมใจสุดๆเลยอะ ครับ
ครับพีคแล้วครับ อ่ะขอเสียงปรบมือให้เพิร์ลหน่อย พีคมีอะไรอยากบอกกับแฟนๆไหมครับผม
อย่างแรกก็ดีใจมากครับที่ วันนี้มีโอกาสได้มาเจอทุกๆคนนะครับ ทั้งคนที่เคยเจอกันมาแล้ว หรือว่าวันนี้ใครหลายๆคนเดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือจากบ้านเองก็ตามก็ขอบคุณมากที่มาหากันแล้วก็ มา มีประสบการณ์ที่ดีร่วมกันนะครับ ผมก็หวังว่า เราจะมีโอกาสได้มาดูพร้อมๆกันอีก อาจจะเป็น EP สุดท้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ รอติดตามนะทุกคน แล้ววันนี้ผมก็ คงนอนหลับฝันดีแล้วแหละ ได้รับพลังงานที่ดี จากทุกคนไปนะครับ
เอาเสียงปรบมือให้พีคด้วยครับ
มากครับ
และนี่คือเพิร์ลกับพีคครับผมขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีนึง
ครับ
โอเคครับต่อไปเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราเปิดไฟเฮาส์เนาะแล้วก็ตากล้องเชิญเลยครับด้านบนเลยครับ ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
ทุกคนชอบไหมให้กี่คะแนน EP นี้
ล้านคะแนน
ไม่ใช่คะแนนผมคะแนนที่โดยรวม เต็ม100อะไรนะ
อ่ะพี่บอยพี่พิงค์หัน
ถ่ายรูปกันครับทุกคน
อ่ะทุกคน ยิ้มสวยๆเก็บเห็นทุกคนแน่นอน แต่ต้องซูมดู โอเคเชิญเลยสื่อมวลชน จากหลากหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นวัน31วัน31ไทยแลนด์วัน31แล้ววัน ไม่มีอีกมีวันดีมีวันบันเทิงวันคอนเน็กชั่นวันนิวมีทุกอย่างเลยค่ะ อ่ะทุกคนเฮพร้อมกันครับ1 2 3
เฮ้
โพสต่อไป1 2 3เอาเสร็จแล้วเหรอ
เพราะทุกคนอยากเห็นแล้ว จ้ะ จ้ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับรอติดตามนะลงวันไหนนะ เร็วๆนี้เร็วๆนี้ โอเคต่อไปเดี๋ยวเป็นกิจกรรม send off นะฮะเดี๋ยวเชิญเพิร์ลพีคตรงนู้นเลยนะครับผมย้ำอีกทีนึงการ send off นะคะเป็นการเดินเนาะแล้วก็สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้แต่ขออนุญาตไม่หยุดเซลฟี่นะฮะไม่หยุดถ่ายนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา เต็มอิ่มมากๆเลยแอร์เริ่มร้อนแล้วใช่ไหมรู้สึกอยู่เหมือนกันอ่ะไปจะไป เมหมาไทยบ้านและเคสราชนิกูล นะ ไอหมามันเก่งเว้ยวันนี้ นะ มาหมีตัดสินภูมิใจในตัวลูกมาก โอเค เชิญเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแถว A นะครับ ทุกคนหยิบสัมภาระออกเลยนะ เพราะเดี๋ยวเรา send off เราจะออกไปเลยนะครับผมเราจะไม่อนุญาตให้บุ๊กกลับเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกหวังว่าทุกคนจะ support กันนะครับผม โอเคไหมเราจะมาเจอกันอีกไหม โอเค เรามีไลฟ์เราก็จะมาเจอกัน เรามีไลฟ์เราก็จะเจอกัน เรา space เราก็จะเจอกัน เราจัดงานเราก็จะมาเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราขอต่อ production 100 ล้านนะ ทุกคนจะได้ถ่ายภาพสวยๆ เปิดไฟให้สว่างสว่าง โอเคนะครับ เดี๋ยวแถว A เตรียมตัวเลยนะครับ เดี๋ยวแถว A เตรียมตัวเลย ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากๆเลยนะครับ อันนี้คือถ่ายนี่เอาไม่ใช่ รอ โหแล้วเมาส์ เป็นงานที่ fanboy เยอะมากงานเนี้ย ครั้งแรก เลิศหลายหลัก fanboy นี่คือเป็นแฟนของใคร พี fanboy fanboy ได้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางนี้นะฮะ และยาวแล้วออกเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยพร้อมไหมฮะ โอเค อุ้ย เกือบอุทาน เชิญเลยครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ฝาก support เพิร์ลพีคสลักรักในแสงจันทร์ช่องวัน 31 ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาอีกมากมายเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับ เดินเลยนะครับ ขออนุญาตไม่หยุดนะครับ ขออนุญาตไม่หยุดเดินนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆ ถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายคลิปสวยๆโบกไม้โบกมือ